นี่คือการอัปเดตของ Ethereum Trust นะฮะ Grayscale Ethereum Trust นะฮะมี discount แล้วนะฮะประมาณสัก 10%นั่นหมายความว่าคุณสามารถซื้อผ่านไอ้ Trust ตัวเนี้ยใน ETH เนี่ยในราคาที่ discount กว่า ETH จริงๆเนี่ยถึง 10%เลยนะ มองยังไงนะ ตรงนี้เป็นโอกาสหรือเปล่าในการที่จะเด้งขึ้นไปยาวๆ เออ นั่นน่ะสิ เพื่อนๆมองไงครับกับ ETH ETF นะ ถามไว้ก่อนเลย ETH ETF Spot ETH ETF ผ่านหรือไม่ผ่าน ขอคำตอบสั้นๆกับเพื่อนๆนะหรือจะผู้พิมพ์เหตุผลด้วยก็ไม่ว่ากันนะฮะคิดว่าผ่านหรือไม่ผ่านแล้วผ่านเพราะอะไรดี หรือไม่ผ่านเพราะอะไรนะฮะไม่มีผิดไม่มีถูกนะเพราะว่าไม่มีใครรู้ถ้ารู้ว่ามันก็ง่ายดีนะการลงทุนมันก็ง่าย คุณก็รีบๆถ้ามันผ่านชัวร์ๆคุณก็รีบซื้อเดี๋ยวมันก็ขึ้นจบนะถ้ามันไม่ผ่านชัวร์ๆคุณก็รีบ short เดี๋ยวมันก็ลงนะก็จบเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยETH เนี่ยยังต้องดูกันต่อไปแต่ล่าสุดเนี่ยราคา ETH เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะฮะล่าสุดเนี่ย ETH ก็จัมไปประมาณเกือบ 18%นะ